สวัสดีครับพบกับผมบีมบีมเพชรยนต์นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องคนรักรถยูสคาทีมนะครับผม วันนี้ผมมีตัวกระบะนะครับ Isuzu D-Max Highlander นะครับ สองจุดห้า นะครับปี สองพันสิบสี่ เป็นกระบะแคปนะฮะมานำเสนอนะครับ ตัวนี้มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย นะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นะสวยกันเลยทีเดียวนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับสีฟ้านะครับผม สีฟ้านะครับมาพร้อมกับแม็กกึ่งกึ่งออฟโรดเลย นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูภายนอกก่อน นะครับ สียังโอเคอยู่เลยนะครับผมสำหรับตัวสีแลกเกอร์นะครับ ของตัว Isuzu คันนี้นะฮะ ครับผมอ่าเป็นตัว Z นะครับ สองจุดห้า Z นะครับมีกล้องหลังมาให้ด้วย นะฮะ กระบะแคปสีฟ้านะครับ โอเค นะฮะสวยเลยทีเดียวนะครับคันนี้ ท่านใดที่กำลังมองหากระบะแคปนะครับไว้ใช้งานนะครับ อลองมองดูคันนี้นะครับผม นะครับ ค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ ไว้สำหรับเน้นใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเราดูภายในกันครับ คันนี้นะครับเป็นตัว Z นะครับ เลขไมล์นะครับจะอยู่ที่ ปึ๊บ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ได้จอ ที่เป็นตัวสัมผัสแล้วนะครับผมเป็นตัวทัชสกรีนนะครับ คันนี้มีแอร์แบ็กให้นะครับ โอเคนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเบาะภายในเป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะฮะ ตัวพลาสติกนะครับ ที่หุ้ม ตัวกันแดดเอาไว้นะฮะยังไม่ได้เปิดใช้งานเลยนะครับ หลังคานะครับ ปกตินะครับมี มียันมาบ้างนะครับแล้วก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนอื่นๆนะครับเบาะ เบาะไม่ชำรุดเสียหายนะครับ เบาะยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับอันนี้เราได้ทำการฟอกเบาะไปแล้ว นะฮะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในของยูสุนะครับออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม นะฮะมีช่องวางแก้วให้ด้วย นะครับ แล้วก็กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับล็อกไฟฟ้าแล้วก็ล็อกกระจกไฟฟ้า นะครับแคปเปิดได้ นะครับ ในส่วนของตอนหลัง นะครับ ตอนครึ่งนะฮะกระบะตอนครึ่งนะฮะก็จะมีตัว เบาะเสริมมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตอนหลังก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ นะฮะ ดูข้างๆนะครับน็อตยังไม่มีการขยับ ยังสวยงามอยู่เลยนะครับ โอเคนะครับคันนี้เสนอขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สำหรับตัว Isuzu สองพันสิบสี่ นะครับท่านผู้ใดสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับผม ยางดอกยังลึกอยู่เลยนะครับผมให้ดูกันชัดๆเลยครับ ยางดอกยังลึกอยู่เลยนะฮะกึ่งกึ่งออฟโรดเลยครับผม ปีหนึ่งแปดนะฮะยางปีหนึ่งแปดนะครับ คันนี้เพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในช่องคนรักรถยูสคาทีมไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดนะครับโอกาสที่จะ รับทราบข้อมูลข่าวสารดีๆอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับในช่องคนรักรถยูสคาทีมช่วงนี้เป็นแต่รถคุณภาพรถหายากรถสวยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ